สนับสนุนโดย น้ำดื่ม พี เทค กรองด้วยกรรมวิธี Reverse Osmosis โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สี่ หก หก ห้า แปด
สำนักงาน กสทช
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Happy Society นะคะ พบกับออนเป็นประจำวันอังคาร สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีแบบนี้ค่ะ และวันนี้ออนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ท่าฉลอมนั่นเองนะคะ แหมเหมือนกับตามเสียงเพลงมาเลยเนาะ วันนี้ออนจะพาคุณผู้ชมมาสักการะที่อุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิมกันค่ะ
ช่วง Happy Life
อุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิมสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวาระโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ มาถึงที่นี่สิ่งแรกที่เห็นตระการตาและสวยสง่ามากๆ คือองค์เจ้าแม่กวนอิมจำลองที่มีความสูงถึง เก้าจุดแปดห้า เมตร หล่อด้วยทองเหลืองหนัก สิบห้า ตันค่ะ พระหัตถ์ขวาเทน้ำจากคนโทซึ่งเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่บนดอกบัวที่มีมังกรโอบโดยรอบ อยู่บนภูเขาจำลองสูง แปด เมตร ภายใต้สถาปัตยกรรมอันงดงามนี้ยังมีถ้ำอยู่ด้านล่างด้วยแหละค่ะ ด้านในสามารถกราบสักการะบูชารูปหล่อพระโพธิสัตว์กวนอิมปางเมตตา หล่อด้วยทองเหลืองปิดด้วยทองคำเปลวขนาดใหญ่ โดยสามารถนำสร้อยมุกมาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลได้ค่ะ จากนั้นก็จะพบกับเทพเจ้าจีนที่ให้โชคลาภต่างๆ ส่วนบริเวณด้านในสุดเป็นถ้ำที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิมปางต่างๆจำนวนหลายองค์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าบรรยากาศด้านในนี้สงบร่มเย็นแตกต่างจากอากาศข้างนอกที่ร้อนจริงๆค่ะ อุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิมถือเป็นดั่งสถานที่วัฒนธรรมที่ให้ความสงบทางใจสืบกันต่อมาเป็นเวลานาน และเป็นแหล่งรวมใจให้ลูกหลานได้มากราบสักการะขอพรกันต่อไปค่ะ
ช่วงแฮปปี้กับออมสิน
วันนี้นะคะมินจะพามาสูดบรรยากาศสดชื่นในสวนสวยๆ พร้อมชิมเค้กกระถางแสนอร่อยกันที่ร้าน Flower Pot Cafe ค่ะ และตอนนี้นะคะมิ้นอยู่กับคุณหวานเจ้าของร้าน Flower Pot Cafe ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหวาน
สวัสดีค่ะ
ร้านน่ารักมากๆเลยนะคะ อยากทราบว่าวันนี้ค่ะ คุณหวานมีเมนูขนมอะไรมาแนะนำบ้างคะ
ค่ะ ก็จะเป็น signature ของเราจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเค้กกระถางค่ะ จะมีทั้งหมด ห้ารสค่ะ จะมีช็อกโกแลต fudge banoffee บลูเบอรี่ชีสพาย โอรีโอชีสพาย แล้วก็สตรอเบอรี่มูสค่ะ
ค่ะ
ตัวต่อไปนะคะจะเป็น honey toast stick ตัวนี้นะคะ
อ๋อ
เวลาทานก็คือหยิบทานแล้วก็จิ้มกับตัวไซรัปกรอบมากค่ะตัวนี้
ไซรัป ค่ะ
เมนูถัดไปก็จะเป็นแพนเค้กภูเขาไฟไมโลตัวนี้ค่ะสำหรับคนชอบไมโลเลยตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่มิลค์เชคนะคะสำหรับคนชอบสตรอเบอรี่ค่ะ จะหอมสตรอเบอรี่แล้วก็หวานน้อยค่ะ
ค่ะ คุณหวานคะแล้วแบบนี้ทำร้านขนมค่ะหัวใจสำคัญอยู่ที่ตรงไหนคะ
ก็หลักๆเลยก็ต้องเป็นวัตถุดิบอะนะคะ ก็คือเราใช้วัตถุดิบดี อีกอย่างหนึ่งคือบรรยากาศของร้านนะคะ คือเราจะเน้นเป็นสไตล์ garden อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าจะได้มาแบบอร่อยกับขนมด้วย แล้วก็ได้บรรยากาศกลับไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ร้านอยู่รามคำแหง ยี่สิบเอ็ด แยก สิบ นะคะ ตรงข้ามสถาบันราชภัฏนะคะ หาไม่ยากเลยนะคะ
ค่ะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณหวานมากค่ะแต่ว่าขนมน่ารักน่ารักแบบนี้ขอแอบไปซื้อให้คุณแม่ก่อนนะคะขอบคุณค่ะวันนี้นะคะมินเลือกจ่ายด้วยบัตรเครดิตของธนาคารออมสินค่ะบัตรเดียวที่ทำให้เรื่องช็อปชิมเที่ยวของมินเป็นเรื่องง่ายๆสะดวกสบายจับจ่ายได้คล่องตัวและที่สำคัญนะคะจ่ายบัตรเครดิตทุก
ค่ะ
ยี่สิบห้า บาทจะได้รับคะแนนบุญเพื่อทำประโยชน์คืนสู่สังคมค่ะค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากทานขนมอร่อยๆในบรรยากาศสวนสบายๆมาได้เลยค่ะที่ร้าน Flower Pot Cafe แต่ถ้าอยากใช้ชีวิตสบายๆทั้งช็อปชิมเที่ยวอย่างมิ้นเพียงแค่พกบัตรธนาคารออมสินบัตรเดียวก็อุ่นใจไปด้วยกันทุกที่จริงๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม
สนับสนุนโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
คุณผู้ชมคะ โครงการ To be number one ค่ะ เปิดใจ เปิดโลก เปิดโอกาสให้น้อง ๆ ได้แสดงความสามารถ พิสูจน์ให้เป็นที่ยอมรับของสังคม จะเป็นน้อง ๆ คนไหนไปติดตามชมกันค่ะ
ขวากหนามนั้นเป็นเพียงเครื่องทดสอบ อย่าไปยอมแพ้ แค่ขอให้เธออดทนไว้
สวัสดีครับ ผมนายจักรินทร์ รุ่งภักดีสวรรค์นะครับ มาจากยะลาครับผม ครับก็ความตั้งใจแรกของเราเป้าหมายของเราเลยคือเราอยากเป็นนักร้อง เราก็วันหนึ่งบังเอิญได้มาเจอคำว่า To be number one idol พี่เขาก็บอกว่าเออมันคือการประกวดร้องเพลงนะเราก็เลยไป
มีกี่เส้นทาง
หลังจากนั้นเนี่ยเราได้รู้จัก
ที่คิดจะไป
To be number one ละส่วนหนึ่งเราก็เลยอยากจะรู้ว่า To be number one ทั้งหมดมันคืออะไร
ขอให้ตามหัวใจ
เราก็เลยไปถามที่สสจว่า
ไป
To be number one มันมีอะไรอีกบ้างนอกจาก
ไม่ว่าฝัน
Idol พี่เขาก็บอกมาว่าเฮ้ยมันมีแคมป์นะที่น่าสนใจอยู่
จะไกลแค่ไหน มีจุดหมายใด ที่คิดจะเป็น
ภาพในหัวภาพแรกที่ขึ้นมากับคำว่าแคมป์ To be จากประสบการณ์ที่เรามาอยู่ไอดอลเนี่ย เราก็เลยคิดไว้ว่าแคมป์เนี่ยน่าจะมีเพื่อนเยอะ มีครูที่เพิ่มทักษะให้เราเนี่ยมีความสามารถมีคุณภาพที่เราเนี่ยเชื่อมั่นได้
ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ
จากที่เราคิดเอาไว้กับความเป็นจริงเนี่ยคือคิดว่าความเป็นจริง คือมันดีมากเลยนะครับดีกว่าที่เราคิดไว้ด้วยซ้ำเพราะว่าทุกคนนิสัยดีมากทุกคนเป็น family ทุกคนคุยกับเราทุกคนยิ้มแย้มกับเรา
ชีวิตมีเรื่องราวตั้งมากมาย
แล้วก็ในเรื่องครูที่ให้ทักษะเรา ก็มีคุณภาพมากๆมากๆกว่าที่เราคิดไว้ซึ่งเราก็เชื่อมั่นแล้วว่าเฮ้ยเราจบจากค่ายนี้ไปแล้วเนี่ยก็เรามีความรู้ที่สามารถเอานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับผม
เธอต้องมั่นคง อย่าลงไปลอง
เราเนี่ยมาอยู่ในแคมป์ To be แล้วเนี่ย แล้วก็มั่นใจว่า ความฝันของเรากับแคมป์เนี่ย มันเชื่อมต่อกันเราก็เลยคิดว่า น่าจะพัฒนาไปได้น่าจะสานฝันต่อของเราไปได้ครับผม
To be number one To be
ครับผมก็ประทับใจเพื่อนๆในแคมป์นี้อย่างมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณแคมป์นี้มากๆเพราะว่า แคมป์เนี้ยให้อะไรกับเราได้เยอะมากๆเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะมีเพียงแค่หกวัน แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนสี่ร้อยคนได้รับความรู้ไปอย่างเต็มที่แล้วก็มีคุณภาพครับผม
ตอนนี้ก็จะเป็นการฝึกการเบรกนะครับ จริงๆแล้วรถมอเตอร์ไซค์นะครับคุณจะขับเร็วขนาดไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการหยุดรถการเบรกอย่างปลอดภัยเนี่ยนะครับ การเบรกก็ต้องใช้เทคนิคนะครับในการหยุดรถนี่นะครับ บางคนคิดว่าเคยขี่เร็ว หกสิบ กิโลแล้วก็เบรกอยู่ แต่ในวันที่ฝนฟ้าตกการเบรกอย่างมีเทคนิคนี่นะครับ การเรียนรู้จะพาให้คุณปลอดภัยได้ครับ เดี๋ยวก็มาชมจากครูฝึกเลยนะครับว่าเทคนิคการเบรกนี้จะต้องทำอย่างไรครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท เอ พี Honda จำกัด
ช่วงพลังงานคู่ไทย วันนี้เราจะพามาที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ซึ่งอยู่ในคุ้งบางกระเจ้า เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อน ออกกำลังกาย ให้ครอบครัวได้มาทำกิจกรรมร่วมกันครับ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์หรือที่เรียกกันอย่างติดปากว่า สวนบางกระเจ้า สวนแห่งนี้มีเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นแหล่งผลิตอากาศบริสุทธิ์ เป็นสวนสาธารณะที่ไว้ใช้พักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกายสำหรับประชาชน และเหมาะกับการมาพักผ่อนกับครอบครัวอย่างมาก จะพาเจ้าตัวเล็กของคุณมาปั่นจักรยาน หรือจะมาปั่นกับแก๊งเพื่อนก็สนุกไปอีกแบบ ภายในสวนยังมีสระน้ำขนาดใหญ่ มีศาลาให้นั่งพักผ่อน บรรยากาศโดยรอบดีมากๆครับ เรามาฟังความรู้สึกของผู้ที่มาใช้บริการสวนศรีนครเขื่อนขันธ์แห่งนี้กันครับ
ลูกชอบขี่จักรยานฮะแล้วมันเป็นระบบนิเวศที่ยังเป็นธรรมชาติครับมาขี่จักรยานแล้วก็อาจจะมานั่งทานอาหารนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับใต้ต้นไม้ครับผม
เห็นพอดีเพื่อนเขามีส่งมาทางเว็บว่าเออที่นี่น่าขี่จักรยานแล้วลูกชายเป็นคนชอบขี่จักรยานก็เลย มาที่นี่มาครั้งแรกก็ลูกชายชอบมาครั้งที่สองนี่ครั้งนี้ครั้งที่สามพาหลานมาด้วยค่ะอยากจะชวนมาที่นี่เพราะว่าที่นี่บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะคะแล้วก็ขี่จักรยานเนี่ยคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วเด็กจะขี่สนุกสนานใช่ไหมคะมันจะไม่มีรถสวนกันจักรยานสวนกันมาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เห็นในตาม Social Network ครับเห็นตามเฟซบุ๊กของเพื่อนๆเขามาแล้วมันร่มรื่นดี
ใกล้ด้วยค่ะ เดินทางสะดวก
ครับมานั่ง
เดินเล่นถ่ายรูป
เดินเล่นถ่ายรูปครับ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ร่มรื่นมากๆเลยใกล้ด้วยครับลองมาดีกว่า
ค่ะบรรยากาศก็สงบดีค่ะ
สะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่ไม่รกยังยังดูเป็นธรรมชาติดีอยู่มากๆอะครับก็ อยากให้ช่วยรักษากันไว้จะได้มีที่เที่ยวใกล้ๆกันอยู่อีกนานๆ
บทสัมภาษณ์ผู้ที่มาสวนศรีนครเขื่อนขันธ์เกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้มาสัมผัสกับพื้นที่สีเขียวแห่งนี้ และการได้ร่วมทำกิจกรรมกับครอบครัว ถ้าหากท่านผู้ชมกำลังวางแผนที่จะออกไปพักผ่อนทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะมาถึง หรือท่านไหนมีเวลาว่าง คุ้งบางกระเจ้าแห่งนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆครับ ที่จะแวะมาพักผ่อน พักปอด และสูดอากาศบริสุทธิ์ที่คุ้งบางกระเจ้า รับรองครับ มาแล้วจะมีแต่ความประทับใจกลับบ้านไปแน่นอน
สนับสนุนโดย
วิกุธัญพืช อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร เปิดรับประทานได้ทันที
คุณผู้ชมคะอยู่ด้วยกันกับออนในรายการ Happy Society ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกไปชมกันค่ะ
การขับเคลื่อนประเทศต้องอาศัยกลไกจากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนประกอบกัน เพื่อให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ดังคำที่ว่า ประเทศมั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง แต่ที่ผ่านมาทั้งสามภาคส่วน แม้จะมีเป้าหมายเดียวกัน แต่วิธีปฏิบัติกลับไม่สอดคล้องกัน ส่งผลให้เป้าหมายที่วางไว้ไม่สัมฤทธิ์ผลเท่าที่ควร ดังนั้นการผลักดันประเทศให้เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน จึงต้องทำให้ทั้งสามภาคส่วนหลักของประเทศ ร่วมกันปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่ได้วางร่วมกัน เพื่อสำเร็จสู่เป้าหมายเดียวกัน โครงการประชารัฐเพื่อสังคมจึงได้เกิดขึ้น
ประชารัฐในช่วงแรกเนี่ยมี สิบสอง คณะนะครับ ก็จะเป็นคณะที่ขับเคลื่อนในด้านต่างๆ ซึ่งเป็นบริบทที่สำคัญของประเทศนะครับ คณะต่างๆที่มีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปตอบด้านเศรษฐกิจนะครับ แต่ด้านสังคมจริงๆเนี่ยยังไม่ได้ตอบโดยตรงนะครับ ประชารัฐเพื่อสังคมหรือเราเรียกว่า อี หก เกิดขึ้นมา โดยมีหัวหน้าคณะทำงาน สาม ท่านนะครับ ก็จะมีท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับ รัฐมนตรีพมนะครับ คุณหมอสุปรีดาผู้จัดการสสสนะครับ คุณอิสระว่องกุศลกิจนะครับ ประธานหอการค้าไทย ปัจจุบันท่านเป็นประธานอาวุโสของหอการค้าไทยนะครับ ทั้งสามท่านเนี่ยก็คอมมิตที่จะมาผลักดันนะครับ เราจะมีคณะทำงานย่อยเบื้องต้นที่เป็น quick win ก่อนนะครับดำเนินการได้เร็วใน quick win ห้าเรื่องนะครับ ห้าเรื่องเนี่ยก็จากการที่ตกผลึกจริงๆเรื่องของสังคมมันมีประเด็นเยอะมากนะครับ ไม่ว่าเด็กสตรีคนชราผู้สูงอายุคนพิการอื่นๆเยอะแยะมาก เราบอกโฟกัสก่อนแล้วกัน ที่จะทำให้มี quick win ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาเป็น ห้า เรื่องก็ได้แก่นะครับการจ้างงานคนพิการนะครับการจ้างงานผู้สูงอายุนะครับ เรื่องการออมเพื่อการเกษียณอายุนะครับ เรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับเขาเรียกว่าที่อยู่อาศัยเป็น universal design คือเหมาะสำหรับทุกคนทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุก็แล้วแต่นะครับ และเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ
เมื่อเราร่วมมือกันในประชารัฐนะครับ ก็มีภาคส่วนของราชการของประชาสังคมของเอกชน แต่ละคนเองก็มีงานเพื่อสังคมอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับ การมาร่วมมือกันเนี่ยเราก็อยากจะเห็นรูปธรรมของงานที่สำเร็จนะครับ ตั้งเป้าไว้ว่าประมาณปีหนึ่งครับ ให้เห็นหน้าเห็นหลัง เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนครับนายกตัวอย่างเช่นนโยบายเรื่องภาษีในมาตรา สามสิบห้า ของการจ้างงานผู้พิการที่ไม่ชัดนักเนี่ยก็ถูกกระทรวงการคลังรับไปแก้ไขโดยเร็วนะครับขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนละที่จะต้องทำงานกับทางกรมสรรพากร หรือว่าในเรื่องของ เอ่อการจ้างงานผู้พิการที่ ก่อนนั้นทำงานผ่านผู้จัดการบุคคลของบริษัทต่างๆเนี่ย หอการค้าก็ดีสภาอุตสาหกรรมก็ดีเนี่ยเชื่อมต่อตรงไปหา ซี อี โอ นะครับหรือเจ้าเฒ่าแก่เจ้าของบริษัท การตัดสินใจเร็วขึ้นนะครับเป็นต้นฉะนั้น ในทุกงานเนี่ยมีเริ่มเดินแล้วนะครับมีทุกอย่างกำหนดเป้าแล้วแล้วก็ โดยโดยรวมก็ถือว่าไปได้เร็วกว่าที่คาดไว้ครับ
ยุทธศาสตร์ประชารัฐเพื่อสังคม คือการรวมเอาพลังทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะอยู่ในภาคประชาชน ภาคธุรกิจ หรือภาครัฐมาใช้ โดยมองบนพื้นฐานว่าคนไทยทุกคนก็คือประชาชนของชาติ ซึ่งถือเป็นพลังอำนาจที่สำคัญในการแก้ไขปัญหา ในการเปลี่ยนแปลง หรือการปฏิรูป และการพัฒนาประเทศในทุกมิติและทุกด้านอย่างยั่งยืน
ประชารัฐเพื่อสังคมเนี่ยก็ประกอบด้วยภาครัฐประชาสังคมและก็ทางผมนะครับก็ทั้งสาม สามสามกลุ่มนี้นะครับก็ทำงานอย่างเข้มข้นนะครับทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็มีวัตถุปลายทางเดียวครับไม่ใช่เพื่อประโยชน์ทางธุรกิจนะครับเรามองว่าการทำธุรกิจเนี่ยก็ทำไปนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องตอบแทนต่อสังคมเนี่ยความยั่งยืนของธุรกิจเนี่ยก็คือการอยู่ร่วมกับสังคมไปด้วยกันนะครับ
ประชารัฐเองนะครับถือว่าเป็นส่วนที่มาเสริมเติมจากงานปกติที่ไม่ว่าราชการทำอยู่แล้วเอกชนทำอยู่แล้วหรือภาคประชาสังคมก็ทำอยู่แล้วนะครับแต่มาจับมือร่วมกันแล้วทำอะไรที่คิดว่าจะเพิ่มขึ้นไม่ได้มองในมุมแค่จะช่วยเหลือหรือสงเคราะห์นะครับแต่หลายอย่างจะรวมถึงการสร้างศักยภาพนะครับ
เมื่อทั้งสามภาคส่วนหลักของชาติร่วมมือกันผลักดันทั้งเศรษฐกิจและสังคมให้เดินหน้าไปพร้อมๆกัน เชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานประเทศไทยจะสามารถลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เศรษฐกิจมีความก้าวหน้า และประชาชนทุกคนจะสามารถยิ้มได้อย่างภูมิใจว่าประเทศไทยคือประเทศของคนไทยทุกคน
ตั้งแต่วันที่พบเธอ ตั้งแต่วันที่เจอเธอ ทำให้ใจฉันเพ้ออยู่ทุกวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับไอรินค่ะกับรายการสิ่งดีในสยามค่ะและวันนี้นะคะไอรินจะพาคุณผู้ชมไปพบกับวัดจีนประชาสโมสรเล่งฮกยี่ค่ะซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญค่ะของชาวไทยเชื้อสายจีนซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะสถานที่แห่งนี้นะคะสร้างขึ้นค่ะในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะและถือว่าเป็นหนึ่งในวัดจีนในพระพุทธศาสนานะคะฝ่ายมหายานซึ่งขยายมาจากวัดเล่งเน่ยยี่ที่กรุงเทพนั่นเองค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยม ตอนนี้ท่านได้ชมตรงนี้ก็คือวัดจีนประชาสโมสร ถ้าจีนก็มีนามว่าเล่งฮกยี่ วัดจีนประชาสโมสรเล่งฮกยี่ตำแหน่งท้องแห่งมังกร ฉะนั้นคนมาจะมาขอพร มาเยี่ยมชมวัดมาไหว้พระที่ทำจากกระดาษ นะครับมาขอพรเทพเจ้าแห่งโชคลาภมาลูบ ถุงเงินถุงทองเทพเจ้าโชคลาภเสร็จแล้วเราก็ตีระฆังสัญญาณใบใหญ่เพื่อให้คำขอของเรานี่ได้ยินไปยังถึง เขาเรียกว่าสวงสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเสร็จแล้วก็ไปรูปมังกรนะครับที่มีพระโพธิสัตว์กวนอิมประทับอยู่ มีความสวยงามทุกอย่างก็เป็นร้อยปีหมดนะครับอายุก็หนึ่งร้อยแปดสิบปี นะครับแล้วก็บริเวณวัดถ้าเกิดว่าเราจะมาถ่ายรูปเราจะมาเยี่ยมชมความเป็นโบราณสถานก็มีให้เราได้รู้ได้เยี่ยมชมได้ศึกษาหาความรู้ มีทั้งพระธาตุนะครับที่อัญเชิญมานะครับในห้องพระธาตุที่มีมากมายนะครับให้เราได้รู้ว่าพระธาตุมีชื่ออะไรมั่งนะครับเป็นของพระโพธิสัตว์องค์ไหนของพระพุทธเจ้าตั้งแต่ ชั้นไหนๆมาก็จะมีชื่ออยู่นี่คนก็จะมากราบไหว้ขอพรกัน
อยากจะถามเธอเหมือนกันแต่ว่าฉันไม่กล้าพอสิ่งที่ขอคืออยากเป็นคู่เธอ อยากจะบอกว่ารักแต่ว่าใจมันไม่กล้าพอสิ่งที่อยากจะขอคือให้เธอนั้นเห็นใจ กลัวเธอจะไม่สนแล้วต้องทนนอนร้องไห้หากเธอไม่มีใคร
มีความสะดวกสบายทั้งอาหารการกินอย่างช่วงนี้เราก็จะมีมะม่วงเพราะว่าเขาเรียกว่าของขึ้นชื่อจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เลยมาเที่ยวงานมะม่วงมากินมะม่วงแล้วก็ยังได้ไปท่องเที่ยวที่รอบๆจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับทั้งวันมีความสุขสบายแล้วก็กลับสู่เคหสถานบ้านเรือนเรามีแต่ความโชคดีมีชัยอิ่ม ในก็เรียกว่าการท่องเที่ยวยังจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเจริญพร
ขอให้ฉันเป็นคู่ใจ
วันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ Happy Society แล้วค่ะ พบกับออนได้ใหม่วันอังคารหน้าเวลาเดิม สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีทางททบห้านะคะ วันนี้ออนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ